ลืมตาแล้วลืมตาแล้วหน่อยหนึ่งลืมไม่ขึ้นเหรอลูกเนื้อเยอะเหรอลูก
แก้มมันดึงกันนะคะ
ลืมตา มีน แต่หน้าเหมือนจะยิ้มขึ้นนะ เหมือนจะแบบนอนยิ้ม น้องมีนน้องมีน แฮ่ ลืมตาสิครับแฮ่ เหม็นเหม็นตา หาแม่ไปลูกไป
อยู่
ครับ
ก่อนเข้าห้องคลอดเป็นไงคะ
ก็ตื่นเต้นจริงๆแล้วนอนไม่ค่อยหลับเท่าไหร่อะไรเงี้ยตอนแรกก็ตื่นเต้นอยู่แล้วแล้วก็ไม่คิดว่าก่อนจะคลอดจริงๆจะตื่นเต้นขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ตอนนั้นคิดอะไรบ้าง
อย่างแรกเลยคือแบบอยากรู้ว่าจะออกมาหน้าตาเป็นยังไงอยากรู้จะสมบูรณ์ไหม ที่สำคัญคือสิ่งที่ผมสนใจที่สุดไม่ใช่หน้าตาว่าจะน่ารักหรือไม่น่ารัก คือผมคุยกับแฟนไว้ว่าอยากรู้ว่าสีผิวอะไร
เป็นห่วงเพราะเป็นลูกสาวด้วย
คือตัวผมเนี่ย ผมไม่ได้สนใจว่าจะขาวหรือดำแต่ว่าแฟนน่ะอยากให้ขาวแล้วเหมือนเขาก็กล่อมลูกเขามา9 เดือนน่ะกล่อมในท้องว่าแบบ ลูกเลือกเอาสิ่งที่ดีนะลูกลูกเลือกเอาสิ่งที่ดีนะลูกลูกเลือกสิ่งที่ดีนะลูกถ้าเป็นลูกแม่อย่างเงี้ยครับเขาเหมือนเขากล่อมมาตลอดเวลา <laughs> มันก็เลยเหมือนเป็นการแบบแอบพนันกันอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนได้ยินเสียงว้า
แวะเนี่ยคือตอนที่หมอบอกคลอดเลิกคลอดเลยคลอดดึงออกมาคลอดร้องทันทีเลยครับนั่นร้องเลยคือแบบเป็นเสียงแรกแล้วก็ รู้สึกภาคภูมิใจมากว่า ลูกนักร้องอย่างแท้จริง
ดังมากเหรอคะ
โอ้ยดังเลยครับแบบร้องลั่นแล้วร้องแบบเดี๋ยวร้องเดี๋ยวร้องร้องตลอดครับ
การร้องนั้นมันทำให้เรา คำว่าพ่อมันพุ่งขึ้นมาไงบ้างคะ
เล่าให้ฟังว่าตอนเข้าไปในห้องคลอดอ่ะ ผมค่อนข้างจะกังวลเพราะว่าผมไม่ได้กลัวเลือดแต่ว่าคือการผ่าแหวกท้องเนี่ยมันจินตนาการไปถึงว่าต้องเห็นเครื่องในอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกไม่ค่อย happy เพราะว่ากลัวเป็นลมนะเอาตรงๆนะฮะ มันมีช่วงหนึ่งที่หมอหยิบเครื่องไม้เครื่องมืออะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วมันมีคราบเลือดติดคือมันเป็นฉากกั้นใช่ไหมครับมันก็มีแบบโผล่ขึ้นมาผมก็ ไม่ค่อยดีเว้ยไม่ค่อยดีเว้ย แต่พอแบบ ดึงลูกเราขึ้นมาคลอดอ่ะเลือดเต็มตัวนะครับมีเลือดที่ตัว มันลืมไปเลยอ่ะมันแบบมันลืมไปเลยว่าเราแบบเราจะเป็นลมเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยมันคือแบบ รีบลุกตามไปดูเขาเช็ดตัวไปดูเขาอะไรอย่างเงี้ย ลืมไปเลยว่าแบบเขาผ่าอยู่
ตอนนั้น หมดห่วงน้องปลอดภัยหรือว่าอะไรยังไงบ้าง
ไม่ทันนึกอะไรเลยคืออยากเห็นว่าแบบหน้าเป็นยังไงตัวเป็นยังไงก็จ้องไว้ที่สีผิวด้วยเป็นหลักเหมือนเดิม ครับ
เรียกน้องมินน้องมินอะไรอย่างเงี้ยเลยไหม
ยังไม่ได้เรียกเลยครับเพิ่งมาเรียกเอาตอนที่แบบออกจากห้องคลอดแล้วเพิ่งเรียกอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนแบบมันตื่นเต้น ยังแบบยังนึกไม่ทันว่า จะรู้สึกอะไรอ่ะมันเหมือนแบบ อยากเห็นเป็นห่วงเขาด้วยแหละว่าออกมาครบ32ไหมอะไรเงี้ย
ตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปตอนนี้อยากจะบอกพี่จูนยังไงบ้างหรือว่าบอกกับลูกยังไงบ้างคะ
ถ้าย้อนกลับไปตอนคลอดใช่ไหม
เหมือนตอนที่ผ่าเหมือนแบบ เว้ยนี่คือผู้หญิงที่เสียสละนี่คือแม่หรืออะไร
โอ้โหขอบคุณครับขอบคุณถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยคือจริงๆแล้วแฟนผม เหมือนจะเปลี่ยนตัวเองไปเลยนะเหมือนจะดูแลเรื่องนี้อ่ะ คือตลอดระยะเวลา9 เดือนที่รู้ตั้งแต่ท้องเนี่ยก็คือเหมือนแบบ เหมือนจะ เปลี่ยนตัวเองทุกอย่าง ไม่กิน หนักเหมือนเดิม เปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองนอนเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณครับขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ลูกเกิดมาแข็งแรง เหมือนลูกเกิดมาแล้วเรียกป๊าเลย ผมคิดเอาเอง
มันสมการรอคอยยังไงบ้างพี่10 ปี
เอาจริงๆอ่ะ มันสมการรอคอยตรงที่ว่า ผมรู้สึกว่าลูกเป็นคนขี้โวยวายอ่ะ เป็นคนแบบเหมือนเป็นเด็กแบบมีอะไรก็ร้องมีอะไรก็ร้องแล้วผมรู้สึกชอบใจเรื่องนี้เพราะว่าเหมือนแบบ เหมือนได้พ่อมาติดขี้โวยวายมีอะไรก็ชอบร้องชอบร้องเพลงมั้งอะไรเงี้ยผมเดาเอานะครับคือรู้สึกชอบใจ คือรู้สึกว่าเออได้ดั่งใจนะถูกใจป๊าอะไรเงี้ย
ตอนได้อุ้มเหรอคะ
ตอนได้นี่เป็นครั้งแรกที่อุ้มเด็ก ที่อายุน้อย ที่สุดในชีวิตเพราะว่าโดยปกติไปเยี่ยมลูกเพื่อนลูกใครก็ตามแต่ผมไม่อุ้ม เพราะว่าผมกลัว เขาให้อุ้มผมก็จะกลัวอะไรเงี้ยแต่นี่พออุ้มลูกตัวเองแล้วรู้สึกแบบ มันรู้สึกดีแบบบอกไม่ถูก
วางแผนอะไรไว้บ้างแล้วยังคะ ในฐานะคนเป็นพ่อนะ
ตอนนี้หลักๆคงดูแลเขาอย่างดีที่สุดก่อนครับแล้วก็ให้เขาเติบโต อย่างสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรงก่อนในเบื้องต้นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าโตกว่านี้อีกหน่อยเนี่ยสิ่งที่คิดไว้ถ้าวางแผนโดยรวมนะครับโดยรวมเนี่ยก็คือว่า อยากสนับสนุนให้เขาเป็น เด็กดีนอกเหนือจากเด็กดีและอยากให้เขาค้นเจอตัวเองค้นพบสิ่งที่รักตั้งแต่วัยเด็ก นั่นคือ คือสิ่งสำคัญคือมันแยกเป็นสองเรื่องเรื่องแรกคือ จะเก่งศึกษาหรือว่าจะเก่ง วิชาชีพ เก่งอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้พร้อมสนับสนุนหมดเลยแต่ขอให้เป็นสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขารักก็พอ สมมติว่าเขาเกิดมาแล้วเขา born to be ที่จะเป็นนักร้อง born to be ที่จะเป็น อาชีพอะไรก็ตามนะครับ ก็พร้อมสนับสนุนเลยถ้าเขารักทางนี้ ที่มันไม่ใช่วิชาการ แต่มีเงื่อนไขว่าเขาจะต้องเรียนหนังสือตามเกณฑ์เท่านั้นพอ แต่จะไม่พยายามจะให้ลูกเรียนเกรดดีเรียนแย่ก็ไม่เป็นไรแต่ลูกต้องเรียน และจะสนับสนุนอย่างเต็มที่เพราะว่าผมก็ใช้เกณฑ์ตัวเอง เป็นสิ่งวัดอะ ว่าการศึกษาอาจจะไม่ใช่คำตอบของเด็กยุคใหม่ก็ได้แต่ก็จำเป็นต้องเรียนเพราะว่า ในระบบการศึกษามันก็มีขั้นตอนของการเป็นมนุษย์อยู่ การเข้าสังคมการอยู่รวมกับคน ขัดเกลานิสัยอะไรต่างๆนานาก็จำเป็นจะต้องมี
กะว่าจะเป็นพ่อแบบไหนครับพี่
กับเป็นพ่อที่ดุมากครับ ตีเลยครับ
จะห่วงลูกสาวขนาดไหนเนี่ย
ตีแม่ครับ
จะห่วงลูกสาวขนาดไหนครับเนี่ย
เอาจริงๆอ่ะผมคงเป็นพ่อที่ใจดีมาก
อ๋อ
นี่ผมพูดเลยผมคงเป็นพ่อที่ใจดีมากแต่ผมคงเป็นพ่อที่ มีเหตุผลน่ะอย่างที่บอกว่าย้อนกลับไปเรื่องตะกี้นี้เรื่องที่การศึกษากับสิ่งที่รักอ่ะสองอย่างอ่ะผมเกิดในยุคที่เมืองไทยอาจจะยังไม่เข้าใจเด็กคนคนหนึ่งที่อยากจะเป็นนักร้องมากๆอ่ะยุคนั้น ไม่ใช่ความผิดของผู้ปกครองผมและไม่ใช่ความผิดของคนรอบข้างหรือเมืองไทยนะครับแต่หมายความว่ายุคนั้นอ่ะ การเป็นนักร้องหรือนักแสดงมันอาจจะยังเป็นอาชีพที่ยังมั่นคงไม่มากพอจนเราต้องเรียนหนังสือแต่ตอนเนี้ยมันถูกพิสูจน์แล้วว่า มันมั่นคงได้อะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าผมคงเป็นพ่อที่ มีเหตุผล คุยกันด้วยเหตุผลอ่ะ ใจดีแหละ
อืม
แล้วก็คงเป็นพ่อที่ไว้หนวดเพิ่มขึ้นอันเนี้ย
เพราะว่า
หนวดเฟิ้มๆเพราะว่ามีลูกสาวไง
อืม
ทุกคนต้องเกรงขาม
ใคร ลูกเขยจะ คิดยังคิดยัง
ไม่ ยังไม่ได้คิดถึงลูกเขยครับแต่ว่าผมเรียกแพงมาก
เพราะว่า
ไม่รู้อะ หลักสิบมาขอไม่ได้แน่นอนแหละ หลายร้อยอะ
เออ คนต่อไป
ครับ
มีคนลุ้นแน่เลย
คนต่อไปเนี่ยยังครับคุยกันแล้วว่า ขอเวลาสัก1 ปีก่อนอะไรเงี้ย ถ้าหลังจาก1 ปีนี้แล้วเลี้ยงแล้วรู้สึกโอเคก็จะมี แต่ถ้าสมมติว่าเลี้ยงแล้วรู้สึกว่า พอดีกว่าก็คือพอ
อืม
แต่ใจจริงๆผมและแฟนอ่ะตั้งใจว่าจะมีคนเดียวเท่านั้น
อืมอยากจะบอกถึงคนที่ช่วยเชียร์เราหรือว่า
ครับ
คนที่เอาใจช่วยเราไงบ้างคะ
โอ้ขอบคุณมากครับบางคนตามเชียร์มาตั้งแต่วันที่แต่งงาน แล้วก็บางคนก็เชียร์มาหลายปีแล้วอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆและขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงนะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เม้นเป็นหมื่นคอมเมนต์โอ้ทุกช่องทางเลยขอบคุณมากๆที่สุด
แต่เลี้ยงลูกยังไงตอนนี้ค่อนข้างต้องบอบบางนิดนึงนะพี่เนาะ
ตอนนี้ก็จะ ผมจะไม่ได้จับลูกเลยนะฮะจะไม่ได้จับก็คือแค่ดูเฉยๆถ่ายรูปให้ถ่ายคลิปให้เวลาลูกเข้ามาก็อาจจะใส่แมส อยู่เพราะว่าตอนนี้ก็ด้วยแบบเชื้อ โควิดหรืออะไรต่างๆนานาอะไรเงี้ย ก็ อย่างแรกเลยคือล้างมือบ่อยๆใช้เจลล้างมือบ่อยๆแล้วก็ใส่แมส ป้องกันไม่ไปอยู่ในจุดเสี่ยงอะไรเงี้ยนี่แหละคือสิ่งที่ทำได้ อย่าประมาทก็พอของอะไรที่จับแล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นสาธารณะมากๆสมมติ เข้ามินิมาร์ท แล้วไปต้องไปจับของเนี่ยของพวกนั้น ผมก็เดาได้ว่าคงต้องมีคนผ่านมือมาแล้วเป็นร้อยๆคนอ่ะ ก็พอจับเสร็จก็ล้างหรือว่าของอะไรก็ตามที่สั่งทางออนไลน์มาผมก็จะฉีดทั้งกล่องก่อนเลย อันนี้ครับ คือเป็นการป้องกัน
มีผลกับงานเราเหมือนกันนะพี่
<laughs> มีผลกับงานเป็นอย่างมากครับคือตอนเนี้ย แน่ๆแล้วงานเดือนเมษาเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะแคนเซิลหมดไหม นะครับแต่ว่าถ้าเราทุกคนนะครับรวมถึงตัวผมหรือทีมงานของผมเองเนี่ยคนในครอบครัวผมป้องกันแบบที่ผมพูดในข้างต้นเนี่ยผมว่ามันอาจจะเป็นช่องทางหนึ่งในการที่ทำให้โรคเนี้ย ซาลงโดยเร็วและเราก็อาจจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วขึ้น คือเห็นใจมากนะครับเราทุกคนก็เจอภาวะนี้นะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ เป็นกำลังใจให้แล้วก็ถ้ามีเวลาผมจะมาไลฟ์สดให้ดู ถือว่า เป็นความบันเทิงนะอย่างหนึ่งช่วยกัน
คุณหมอพยาบาลตอนนี้โหยุ่งเลย
ยุ่งเลยเป็นกำลังใจให้มากที่สุดเลยด้วยครับเพราะว่า ทั้งคุณหมอและคุณพยาบาลเนี่ยก็เป็นบุคคลที่มีความเสี่ยงมากที่สุดที่อยู่ใกล้ชิดกับโรคนี้มากที่สุดนะครับแล้วก็ เหมือนที่ผมดูตามเพจเนี่ยเขาบอกว่าถ้าอยากให้โรคนี้หายโดยเร็ว อยู่บ้านเถอะครับ คุณหมอและคุณพยาบาลก็จะทำงานน้อยลง
ติดตามข่าวบันเทิง ที่ NineEntertain Channel อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะ